ถามว่าวิธีการสร้าง CD4 ให้เพิ่มขึ้นทำอย่างไร ถ้าเกิดทีเดียวนะคะที่ทำให้ CD4 เพิ่มขึ้นก็คือกินยาต้านไวรัสทุกวันตรงเวลาอย่างสม่ำเสมอนะคะ ในการศึกษาเนี่ยจะพบว่าหลังจากที่ได้รับยาต้านไวรัสแล้วก็กินทุกวันตรงเวลาอย่างสม่ำเสมอประมาณ 1 ปีเนี่ยตัว CD4 จะเพิ่มขึ้นประมาณ 50-150 เซลล์ต่อคิวบิกมิลลิลิตรนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็แนะนำให้เข้าสู่ระบบการรักษาแล้วก็กินยาทุกวันตรงเวลา อย่าไปซื้อยาเพิ่มภูมิอย่างอื่นมากินนะ เพราะว่าภูมิที่ขึ้นจากยาเพิ่มภูมิไม่ได้เป็นภูมิที่แท้จริงนะคะ ภูมิที่แท้จริงต้องขึ้นโดยธรรมชาติหลังจากที่กินยาต้านไวรัสแล้วจัดการเชื้อ HIV ได้เท่านั้น แล้วก็ร่างกายหรือไขกระดูกของเราจะเป็นตัวสร้างเม็ดเลือดที่มีคุณภาพขึ้นมาที่เรียกว่าเม็ดเลือดขาว CD4 นะ แล้วก็เป้าหมายในการรักษา HIV เนี่ยไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อที่จะเพิ่มตัว CD4 เพียงอย่างเดียวนะคะ เป้าหมายสำคัญเนี่ยก็คือการจัดการกับเชื้อไวรัส HIV ในเลือดให้ได้มากที่สุดคือกดการแบ่งตัวของไวรัสนะคะ โดยที่เราจะมีการติดตามปริมาณ HIV viral load หรือปริมาณไวรัส หลังจากที่รักษาแล้วประมาณ 6 เดือนนะคะ ว่าปริมาณไวรัส HIV เนี่ยมันกดต่ำกว่า 200 ก๊อปปี้ต่อ 1 cc ของเลือดหรือเปล่าเนาะ แล้วก็เป้าหมายสูงสุดเนี่ยก็คือกดแบบนี้ให้ได้ตลอดชีวิตนะคะ